งานนี้ โอที เปิดใจพูดถึงพิงกี้เพื่อนสนิท ยี่สิบ กว่าปี รับรู้ข้อมูลว่ามันเกิดอะไรขึ้น เป็นเพื่อนที่สนิทกันมานานนะคะ โอที รัฐนิน จิรวัฒน์โภคินค่ะ นางเอกสาวพิงกี้สาวิกาที่รู้จักกันมาตั้งแต่เด็กๆนะคะ เรียนมาด้วยกันเป็นแก๊งเดียวกันกับแตงโมภัทธิดาค่ะ ซึ่งวันนี้พิงกี้ก็เจอมรสุมใหญ่ในชีวิตเลยก็ว่าได้ถูกขังอยู่ในเรือนจำนะคะ ในคดี Forex สาม ดี ค่ะทางด้านของเพจอีจันเองเนี่ยเขาก็ได้มีโอกาสไปพูดคุยนะคะ โดยเขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเป็นการพูดคุยกับคุณโอทีเปิดใจถึงเพื่อนสุดซี้ โดยโอทีก็เล่าค่ะว่าผมกับกี้เนี่ยเรียนด้วยกันมาตั้งแต่อายุ สิบหกถึงสิบเจ็ด ปีครับ เรียนด้วยกันมาเราก็เรียนร้องเพลงด้วยกัน อย่างที่เคยให้สัมภาษณ์ไปตั้งแต่ตอนที่แตงโมเสียชีวิต คือจะมีโอ มีโม มีพิงกี้ และก็บิ๊ก ดี ทู บี ที่เรียนร้องเพลงด้วยกัน ตอนนั้นเนี่ยยังไม่มีใครเป็นศิลปินนะครับ กระทั่งมหาวิทยาลัย โอเองก็เรียนกับกี้ รับปริญญาด้วยกัน กี้เนี่ยก็เป็นเพื่อนที่น่ารักมากๆเลยครับ ในตอนนั้นเขาดังมากๆ ถามว่าความเป็นเพื่อนของเราเปลี่ยนไปไหม ก็ไม่เลยนะ แม้ว่ากี้จะงานเยอะ มีเหมือนกันที่เพื่อนๆแอบน้อยใจกี้ว่าไม่มีเวลามาเจอเพื่อนเลย โอเคยส่งข้อความไปด่ากี้ซะยาวเลยนะ เหมือนเพื่อนด่าเพื่อนน่ะ สุดท้ายกี้ก็ตอบมาว่าถ้ากี้ไม่โอ ไม่แคร์เพื่อนๆ คงไม่คบกันมานานขนาดนี้หรอก กี้เสียใจที่โอว่ากี้ขนาดนี้ สุดท้ายเราก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม เพื่อนที่ดีเหมือนเดิม เจอกันก็กอดกันทุกครั้ง แม้ว่ากี้จะไม่ค่อยมีเวลามาเจอเพื่อนๆ แต่งานสำคัญกี้ก็ไม่เคยขาดนะครับ กี้จะมาทุกครั้ง โอพูดได้เลยว่ากี้เนี่ยเป็นเพื่อนคนหนึ่งที่โอรักมากๆ ถ้าให้พูดถึงเพื่อนคนนี้เรามีความประทับใจในตัวเขาเยอะมากหลายเรื่องเลยครับกี้เป็นคนที่ทำงานขยันมาก เก็บเงิน คือไม่เคยจะฟู่ฟ้า หรือฟุ่มเฟือย ทำงานแล้วก็เก็บอย่างเดียวเลย กี้เป็นคนที่เต็มร้อยกับเพื่อนมากๆครับ ให้ใจแล้วก็จริงใจกับเพื่อนในทุกๆเรื่อง ถามว่าที่ผ่านมาเนี่ยกี้มีปัญหาเรื่องเงินไหม เราก็รู้จักกันมา ยี่สิบ ปี กี้ไม่เคยมีปัญหาเรื่องนี้ เขาเป็นคนที่ทำงานเก็บเงินอย่างเดียว ก็อย่างที่บอกครับ เขาไม่ใช่คนฟุ่มเฟือย สำหรับข่าวล่าสุดตอนนี้ช็อกแค่ไหน ก็บอกเลยว่าช็อกมากช็อกไม่ต่างจากคนไทยทั้งประเทศ แต่ด้วยความเป็นเพื่อนเราอาจจะรู้สึกมากหน่อย เพราะว่าเราทั้งช็อกทั้งงงว่าเกิดอะไรขึ้นกับเพื่อนเรา กี้ไม่เคยมาปรึกษา หรือว่าพูดเรื่องนี้กับเพื่อนเลยครับ ย้อนไปสามเดือนที่แล้วเนี่ยเกิดเรื่อง ช่วงที่โมเสียเราคุยกันเป็นชั่วโมงเลยนะ โอรู้สึกว่าเขาเนี่ยเหมือนปง เขาบอกว่าเราผ่านอะไรมากันเยอะ กี้เนี่ยเขาพูดเลยว่าเขาโฟกัสเรื่องการเป็นนักแสดง และขอรักษามาตรฐานการเป็นนักแสดงให้ดีที่สุด ผมก็รู้สึกว่ามันดีนะ เพราะวันนี้เนี่ยความเป็นเพื่อนมันคลิกกัน เมื่อก่อนอาจจะมีความไม่เข้าใจเพื่อน แต่วันนี้คือเราเข้าใจ เพื่อนไม่จำเป็นต้องคุยกันเจอกันทุกวัน แต่มันจะอยู่ในใจตลอดไปอยู่แล้ว ผมเนี่ยรักมันนะ เวลาเขาเจอมรสุมข่าวผมไม่เคยถาม แต่จะส่งข้อความไปว่าเราอยู่ตรงนี้กับเขาเสมอ ไม่ว่าเกิดอะไรขึ้น อย่างเหตุการณ์ล่าสุดผมก็รู้นะว่าโทรศัพท์เนี่ยมันคงไม่ได้อยู่ที่ตัวเขาหรอก ผมก็ส่งข้อความไปหาเขาว่า ผมรักเขามาก เขาเป็นเพื่อนที่ผมรัก ผมจะอยู่ตรงนี้ เพื่อที่จะรอเขาอยากให้เขาเข้มแข็ง เรื่องของกระบวนการทางกฎหมายเราไม่แตะ แต่ในฐานะเพื่อนที่รู้จักกันมา ผมพิมพ์ลงไปใน เฟซบุ๊ก เพื่อให้กำลังใจเขาอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งมิตรภาพที่ดีมากๆค่ะ ในทางด้านของคุณโอก็บอกว่าจริงๆแล้วกี้เขาเป็นคนเข้มแข็งมากๆ แต่ต่อไปเข้มแข็งขนาดไหนก็ต้องไปอยู่จุดนั้น มันก็ไม่ไหวหรอก คือความรู้สึกมันร้องไห้ในใจ ไม่รู้จะช่วยเพื่อนเราได้ยังไงครับ ถามว่าเพื่อนมีความหวังไหม ทุกคนมีความหวังหมดว่าศาลท่านจะเมตตา ในส่วนของรายละเอียดบางส่วน เราเองมั่นใจในตัวเพื่อนเรามากๆ เคสนี้ก็มีคนบอกว่าสงสารกี้มากนะ ทั้งๆที่เขาเนี่ยอยู่ในฝั่งของผู้เสียหายนะครับ มันก็มีดีเทลหลายอย่างที่ไม่สามารถพูดได้ ก็คงต้องรอติดตามสำหรับประเด็นนี้ค่ะ